สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะ เราจะมาเจาะความรักปี 2569 นะ เราจะมาดูความรักอย่างเดียวนะ ดวงทั่วไปเราก็จะดูให้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้เป็นดวงความรัก ส่วนดวงทั่วไปจะดูในรูปแบบของ 12 นักษัตรดูให้แล้วนะคะ ไป ค้นดูได้นะ ชวดฉลูขาลเถาะนี่ละดูให้แล้ว นะคาดการณ์ปีนะคะ คราวนี้ก็จะเป็นความรัก จะดูในรูปแบบของ 12 ราศี คราวนี้เราจะมาดูชาวราศีเมถุน สำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุลม ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้หมด รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายน คุณก็ยึดชาวเมถุนได้เลยนะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางตั้งรับกับปัญหา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไข นะคะ ชาวเมถุนนี่จริงๆแล้วเป็นนักรักเลยแหละ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ความรักสำหรับชาวเมถุนไม่ใช่เรื่องเบื่อหน่าย เป็นอย่างนั้นนะ ชาวเมถุนเนี่ย เหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้ แต่เขาเป็นคนที่ช่างเลือก และพร้อมที่จะเปลี่ยนแฟนได้ตลอดนะ ชาวเมถุนเนี่ย นะคะ แต่ถ้าเขาเจอคนใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างนั้นไอ้ความเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความเจ้าชู้นี่แหละ นะคะ ก็ช่างเลือกอย่างที่ว่าล่ะ ช่วงนี้จะทำให้คุณเหนื่อยกับความรักบอกได้เลย <laughs> ชาวเมถุนเนี่ย คนคู่นี่แหละ จะเหนื่อยสุดยอดเลยลำบากในเรื่องของความรักตัดสินใจยาก จะเลือกใครรักพี่เสียดายน้องประมาณนั้น นะบางท่านยิ่งเริ่มต้นความรักใหม่เนี่ยยิ่งต้องมีทางเลือกไม่รู้จะเอายังไง คุณจะมีความรักมากกว่า2คนขึ้นไป โดยเฉพาะคนที่โสด นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเราจะมาดูคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันแล้วก็คนที่เป็นโสด นะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียดนะ ดูเป็นแนวทางเพราะมันเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ เดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้ พูดแล้วก็พูดอีก ในสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวแน่นอนคุณจะแก้ไขปัญหาที่แบบ หาทางออกยาก เหนื่อยมากลำบากก็ต้องแก้ไขปัญหา นะสถานการณ์ของคนรักค่อนข้างจะเด็ดขาดเหมือนกันไม่ยอม โดยเฉพาะคุณจะมีบางคู่นะบางท่านนะมี2บ้านนะ คุณต้องใช้เหตุผลให้เพียงพอนะที่จะพูดคุย มันยังไงก็ตามมันก็มีโอกาสคือพูดไปก็เริ่มกันใหม่ทะเลาะกันไปก็มาเริ่มดีกันอะไรประมาณนี้นะชาวเมถุนในปีหน้าเนี่ย แต่ว่ามันดีหน่อยคนที่คบกันมีโอกาสเปิดตัว นะมีโอกาสพาไปพบครอบครัวในครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกอาจจะไปมาหาสู่กัน นะ บางท่านอาจจะอยู่มีแฟนไกลๆถึงต่างประเทศ คนที่มีครอบครัวค่อนข้างจะ เหนื่อยลำบากหน่อยนะกับการที่จะตัดสินใจแล้วก็จะต้องแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัญหารักสามเศร้า ปัญหาในลักษณะของสองบ้านนะคนที่มีครอบครัวเนี่ยหรือปัญหาจิตใจวอกแวก ถลำออกนอก กรอบเป็นอย่างนั้นนะเพราะความมีเสน่ห์ไง นะ มันเหมือนกับว่า จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนเจ้าชู้อะไรหรอกแต่ความมีเสน่ห์การพูดจาเนี่ยมันทำให้เหมือนมีคนมาชอบมาอะไรเนี่ยอัธยาศัยส่วนหนึ่ง นะคะ แต่ยังไงก็ตามมันก็ยังตัดจากกันไม่ได้หรอกคนที่มีครอบครัวถึงแม้คุณจะมีสองบ้านถึงแม้ใจคุณจะวอกแวกก็ตาม นะคะก็ยังลำบากก็ยังอยู่อ่ะเหนื่อยก็ต้องอยู่อ่ะ นะไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลัง นะคะค่อนข้างจะ แก้ไขปัญหาความรักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะโดยเฉพาะ การหักหลังหรือปันใจเนี่ยนะคนที่คบกันก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วคนที่มีครอบครัวนี่ก็เหมือนกัน นะแต่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ยังแบบเหมือน มีคนเข้ามาแทรกแซงเนี่ยเพราะว่าความมีเสน่ห์ไง แต่มันก็ยังเหมือนกับว่า พอมีปัญหาปุ๊บเหตุผลของคุณเนี่ยโอ้โหพูดจาดีมีเสน่ห์ให้คนรักเชื่อเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่า มีปัญหากัน ก็เริ่มต้นกันใหม่มาเริ่มพูดคุยกันใหม่คือให้อภัยอะไรประมาณเนี้ย นะฮะ มันเป็นอย่างนั้น คนโสดเนี่ยแน่นอนคุณมีโอกาสพบรักตกหลุมรักเลยแหละคนโสดแต่คุณยังไม่ตัดสินใจนะ แต่ก็เริ่มคุยอยู่คุณจะมีคนเข้ามาพูดคุย มากหน้าหลายตามากหลากหลายอาชีพ ทำให้คุณตัดสินใจลำบากเหมือนกันนะคนโสดเนี่ย ครึ่งปีแรกอาจจะมาจากทางไกล นะแต่คุณยังไม่ตัดสินใจหรอกแต่ถามว่าคุยไหมก็คุยได้ ไม่ว่าเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลังก็ตามยิ่งครึ่งปีหลังยิ่งความเสน่ห์ของคุณยิ่งมากมายไก่กองเลยนะคนโสดเนี่ย มีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาทำความรู้จักนะคะ มันเป็นอย่างนั้น แต่ว่าชาวเมถุนที่โสดนี่ค่อนข้างจะเลือกแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะ แบบตัดสินใจมีใครง่ายๆอ่ะเป็นอย่างนั้น ใจมันมีคนเข้ามามันมีข้อเปรียบเทียบแล้วอดีตของคนที่เป็นโสดบางท่านอาจจะโดนหักหลังมาหรือบางท่านอาจจะโดนหลอกมาเนี่ยทำให้แบบ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครอ่ะเป็นอย่างนั้นนะคะสำหรับคนโสด แต่ดีหน่อยกับคนที่คบกันเนี่ย นะมีโอกาสเปิดตัวมีโอกาสพาไปพบบ้านพาไปพบครอบครัว นะหรือซื้อบ้านอะไรซื้อสังหา อสังหาร่วมกันในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย นะแล้วก็ครึ่งปีแรกก็มีโอกาสได้เดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้น บวกกับความแบบ กับความเหน็ดเหนื่อยบวกกับความวิตกกังวลคุณจะต้องใช้ความเด็ดขาดนะ มันดีหน่อยที่แบบว่าคนรักอาจจะ เด็ดขาด ไม่ได้ ไม่ยอมอะไรประมาณเนี้ยเพราะยังไงถึงแม้ว่ามีปัญหาก็ยังเหมือนกับว่ายัง กลับมาหาเหมือนเดิมก็กลับมาคุยเหมือนเดิมกลับมาคบเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบ นะเพราะนั้นในปีหน้า 2569 เนี่ยชาวเมถุนเนี่ยบอกได้เลยนะ แม้ว่าคุณจะเป็นปัญหาต่างๆคุณมีแนวทางที่จะจัดการกับความรักนี้ได้ นะคะเพราะความมีเสน่ห์ของคุณคุณมีเหตุผลมากมาย เป็นอย่างนั้นนะ ที่จะคุยกับคนรักให้เข้าใจได้ นะ คุณจะต้องแบบว่าพูดความจริงคุณจะต้องแบบไม่กลัวกับคำโกหกที่จะไปโกหกคนรัก นะปัญหาคุณจะคลี่คลายนะคะหรือชวนกันไปทำบุญซะไม่อยากให้มีปัญหาให้มันเบาๆลงนะคะในปี 2569 เนี่ย นะค่อนข้างจะ มีปัญหาในลักษณะของแบบว่าใจโลเลวอกแวก รักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้มีครอบครัวอยู่แล้วก็ยังมีเสน่ห์เนี่ยเรามาระวังการไป เกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดคือคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย นะชาวเมถุนเนี่ยปีหน้าเนี่ย เพราะนั้นคุณต้องถอยถ้าคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวเนี่ย โดยเฉพาะการเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องถอยถ้าไม่ถอยคุณจะเจอปัญหาหนัก โดยเฉพาะคุณเองก็มีครอบครัวหรือมีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย นะคะมันจะเกิดปัญหา นะคะ คุณจะเหนื่อยว่างั้นเถอะคุณจะเหนื่อยบอกได้เลยคุณจะเหนื่อยกับความรักมากมายเลยแหละ ชาวเมถุน คนรักเองเนี่ยเขาจะต้องแบบ ควบคุมคุณให้ได้ด้วยนะเขาก็มีแบบคือต้องตัดสินใจเด็ดขาดกับตัวคุณและ ต้องมีเขาเรียกว่าเด็ดขาดจะเอายังไงก็ต้อง คำไหนคำนั้น นะมุ่งมั่นจริงจังเอาจริงเอาจังกับตัวชาวเมถุนแล้วทำให้ชาวเมถุนเนี่ย ดิ้นไม่ได้ละถึงแม้ว่าคุณจะมีคนอื่นเข้ามาก็ตามเพราะคนรักของคุณเนี่ย ก็คือเขาก็ มีอะไรที่มัน ทำให้คุณ มีอิทธิพลที่แบบเหมือนกับว่า คุณยังรักอยู่อ่ะ คือมีความรักอยู่แล้วคุณยังจิตใจวอกแวกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยยิ่งจะเจอความรักความเสน่หาในครึ่งปีหลังนะ ครึ่งปีแรกก็เจอแต่ไม่เปิดใจ ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่ามันมีเข้ามาให้คุณได้เลือกเลยแหละชาวเมถุนในปีหน้าเนี่ยคนโสดนะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะก็จะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ออกมานะคะ ก็ นะ ประมาณนี้นะ สำหรับความรักของชาวเมถุนก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ